นะครับเรียนเชิญท่านพันตำรวจโทพิเชษฐ์อินตะครับสารวัตรสืบสวน เรียนเชิญท่านอนุชิดาอ้วน ครับซึ่งขณะนี้ท่านผู้มีเกียรติได้กำลังที่จะทำการ ได้เรียนเชิญทางผู้ประกอบพิธีกล่าวโอกาสบูชาฤกษ์เป็นลำดับต่อ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต นะเมตังสเมตาภะทันตา เอตรุวนา คาเน เคหาวัตถุหิเขตโต ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตา
เรียนเชิญท่านผู้เกียรติลุกขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมะสังฆังปูเชมะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสะสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะติยัมปิมะยังพันเตวิสุวิสุรัตนาทายาติสัมมาตติยัมปิมะยังพันเตวิสุวิสุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
มังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติ มิจฉาจารา เวระมณี สิกขา
พระสงฆ์เถรานุเถระในสมาคมนี้ <coughs> มีท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติสุธี วัดธรรมามูล รองเจ้าคณะภาคสาม ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรกิจจาธร วัดพระบรมธาตุเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท ท่านเจ้าคุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท คุณวิทยา ชมานนท์ ท่านพลเอกชมาวิทย์สาดรอด จะทำอะไรกัน เบื้องต้นเนี่ยขออนุโมทนาสาธุ ด้วยความจริงใจ กับคณะ
ครับซึ่งขณะนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีฤกษ์ในการวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ถือเป็นมหามงคลยิ่ง พร้อมทั้ง เรียนเชิญท่านบุญทวียิ่งทวีราภาที่ปรึกษานายกสาม ท่านสิริพรเรืองวงศ์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดกำแพงเพชร เรียนเชิญคุณอนุชิดา อ้วนสกุล
สุปา สุโหติตังสุขโน สุโห โตจตุเตตังพระกินาปตากิ นิกตวานลวันตันเตปตากิเต ปยา นันนันทิวันโน เอวัง ปตวิโป คะเล อภิเส เก เอาเงินเอาทองเอานาค ได้ทั้งนั้นแหละ
ท่านเจ้าคุณพระรังสีวชิรคุณนะครับที่เมตตาเป็นผู้พิจารณาพระไตรบังสุกุลในลำดับนี้ กระผมขออนุญาต ครับในลำดับต่อไป กระผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญ ครับท่านพลเอกครับขอบคุณท่านผู้เกียรติทั้งสิบท่านที่เกียรติถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสามสิบรูปในครั้งนี้เป็นอย่างสูงขอบคุณทุกท่านนะครับ พระปิโยรสในรัชกาลที่ห้าและเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีโป๊กเกอร์จำกัดพร้อมภริยาขอบพระคุณคุณทวี ดำรงพันธ์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสัพยาชมาวิทย์ศาสตร์รอดคู่พร้อมด้วยภริยาขอบพระคุณท่าน พลเอกพร้อมภริยาขอบพระคุณท่านพลเอกวีรยุทธ์อินวร พร้อมภริยาขอบพระคุณท่านตำรวจโทสายชนบัวเถื่อนรองผู้กำกับการ รองผู้กำกับการ